กนกวันอยู่ไหนลูก
เสด็จแม่
ไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันมาฮะแม่ตามหาซะทั่วเชียว
คือหม่อมฉันน่ะกำลังเก็บดอกไม้อยู่ในอุทยานหลวงนะเพคะ
อ๋อเหรอลูก
เพคะ
ดูสิสงสัยจะเหนื่อยน่าดูเลยเหงื่อแตกพลั่กเชียว
หม่อมฉันรีบมาหาเสด็จแม่นะเพคะ
เอาอย่างนี้ลูกกนกวันที่แม่ตามหาหนูเนี่ยมีเรื่องสำคัญอยากจะเล่าให้ฟังแม่ดีใจจริงๆเลยลูก
มีเรื่องสำคัญอะไรเลยเพคะ
หนูรู้หรือเปล่าลูก ว่าตอนนี้แม่ขวัญชนกพี่สาวตัวดีของเจ้า นั่งทำมาลงวงมั่น มอบให้กับผู้ชายขอทานแต่พ่อจะก่อเป็นฟืนเป็นไฟเชียวลูก
เป็นความจริงเหรอเพคะ
ก็ใช่สิลูก
แล้วตอนนี้พี่นางอยู่ที่ไหนเพคะ
อ๋อจะอยู่ที่ไหนล่ะลูกก็เสด็จพ่อเนี่ยสั่งกักขังสนมไม่เห็นเธอเห็นทุกวันเลยลูก
จริงเหรอเพคะ
ก็จริงสิลูก
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันกนกวันจะไปขออภัยโทษเสด็จพ่อให้กับพี่นางนะเพคะ
จะไปกนกวัน จะไปไหนลูก
ก็หม่อมฉันจะไปช่วยพี่นางไงแล้วเพคะเสด็จแม่
โถโถโถ ลูกแม่นี่เป็นคนดีจริงๆเลย แม่ว่าไม่ต้องไปช่วยให้เสียเวลาหรอกนะลูกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเวลาที่จะไปช่วยเนี่ย มาช่วยงานแม่ดีกว่า อย่างนี้ที่หนูอยากจะทำสักหนึ่งเรื่องได้ไหมลูก
มีเรื่องอะไรเหรอเพคะเสด็จแม่
ฟังแม่ให้ดีนะกนกวัน เจ้าจะไปหาขวัญชนกที่ตำหนัก ทำยังไงก็ได้ ให้จดหมายฉบับนี้อยู่ในตำหนักให้ขวัญชนก แล้วหลังจากนั้น เจ้าต้องทำให้อีขวัญชนกเนี่ยเอามือมาแตะที่บ่าเจ้า แล้วเจ้าก็ร้องให้สุดเสียงเลย เดี๋ยวที่เหลือแม่จะจัดการเองลูก
เสด็จแม่ ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน ถึงแม้ว่าพี่นางขวัญชนก จะไม่ใช่พี่น้องที่เกิดมาร่วมมารดาเดียวกัน แต่หม่อมฉันกนกวัน ก็ไม่เคยคิดอิจฉาพี่นางเลยสักนิด เสด็จแม่เพคะ ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่รักเสด็จแม่
หมายความว่าอย่างไร
แต่ว่าหม่อมฉันกนกวัน คงจะทำไม่ได้หรอกเพคะ
ทำไม่ได้ พูดมาได้ยังไงว่าทำไม่ได้ และที่แม่ทำลงไป มันไม่ใช่เพื่อเจ้าหรอก
เสด็จแม่
แม่รอวันนี้มานานแค่ไหน
แต่ว่า
แค่ที่เจ้าจะต้องเป็นลูกรักของเสด็จพ่อเพียงคนเดียว แต่เจ้ากลับปฏิเสธแม่ ไม่เป็นไรกันหรอกวัน ถ้าไอ้จดหมายฉบับนี้ มันไม่อยู่ในตำหนักของอีขวัญชนก เจ้ากับแม่ ขาดกัน
เสด็จแม่ เสด็จแม่เพคะ ได้โปรดฟังผมฉันก่อน แล้วผมจะไปทำได้ยังไง เสด็จแม่ ทำยังไงดี มาเสีย แม่สั่ง ต้องใจหาย กนกวันต้องวันใจ ใจจะขาด เป็นห่วงพี่ ขวัญชนก อกสะท้าน สุดจะแก้ เมื่อแม่ต้องการ สงสารพี่
สร้างความเสียใจให้กับ พระราชธิดานามว่ากนกวรรณ
พี่ขวัญชนก ยกโทษให้หม่อมฉันด้วย
สิ่งที่พระมารดาเขาต้องการ กนกวรรณจะทำได้หรือไม่ครับพี่น้อง